คำที่คนรวยใช้สอนลูกข้อต่อไปก็คือบ้านเป็นค่าใช้จ่ายก้อนโตครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อบ้านเนี่ย กรุณาคิดให้ดีเสียก่อนนะครับเพราะว่าบ้านเนี่ยเป็นได้ทั้งหนี้สินและทรัพย์สินนะครับบ้านหลังนึงเนี่ยเมื่อเราซื้อมาแล้วเนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายตามมาอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นค่าดูแลซ่อมแซม นะครับ ถ้าเกิดบ้านหลังนั้นเนี่ยนำเงินออกจากกระเป๋าเราก็ถือว่าบ้านหลังนั้นเป็นหนี้สินนะครับแต่บางคนเนี่ยเมื่อซื้อบ้านมาแล้วสามารถนำมาทำธุรกิจหรือให้เช่านำเงินเข้ากระเป๋านั่นก็ถือว่าบ้านหลังนั้นนั้นเป็นทรัพย์สิน นะครับในกรณีที่เราซื้อบ้านเพื่ออยู่เองนะครับก่อนที่เราจะเลือกบ้านในฝันเนี่ยผมอยากจะให้เราเนี่ยมองในความเป็นจริงซะก่อนนะครับแนะนำให้ ซื้อบ้านในราคาที่เราจ่ายไหวนะครับเพราะไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยหลายๆคนก็จะเจอกับภาระก้อนใหญ่นะครับทำให้มีโอกาสน้อยลงหรือไม่สามารถที่จะพบอิสรภาพทางการเงินได้อีกเลยนะครับยังมีอีกมากมายเลยนะครับคำสอนที่คนรวยใช้สอนลูกและผมจะนำมาแบ่งปันในตอนต่อไปแล้วเจอกันครับ